สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่อง SASI STYLE Channel เนาะเพราะช่องคำนวณในทางวาระแอมไม่ได้ไปลงแล้วนะคะ แล้วก็เสียดายมากๆเลยที่ไม่ได้มาลงเลขติดบนให้ทุกคนนะคะ อันนี้คือแอดลงให้ในกลุ่มแบบนี้แล้วนะคะ ลงแบบนี้เลยนะเนี่ยแต่ว่าไม่มีเวลามาลงในช่อง YouTube นะคะ เสียดายมากๆ วันนี้ก็พยายามที่จะมานะแต่มาไม่ได้จริงๆเพราะติดธุระนะคะ ตอนนี้คือก็ ติดธุระต่อเนื่องเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือแอดลงให้ในกลุ่มนะคะ ลงให้ในกลุ่มเพราะว่าเลขติดบนปกติแล้วแอดจะมาลงให้ทุกคนทุกงวดใช่ไหมแต่งวดนี้ไม่ได้มาลงเนี่ยเสียดายมากเลย 0220 นี่นะคะ เลขติดบนก็เข้าอีกแล้ว ตั้งแต่สถิติที่แอดดูมานะสำหรับเลขติดบน ห้องแอดเนาะ ถ้าแบบ เอาลงให้ทุกคนดูจริงๆเนี่ยตั้งแต่ปี 65 ตั้งแต่ต้นปีเลยนะวันที่ 17 มกราคม 65 เนี่ยแล้วถ้าทำย้อนขึ้นไปอีกก็เข้าอีกนะคะแต่นับแค่ปี 65 นะคะมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ 42 งวดนะคะหลุดแค่ 2 งวดนะคะคือแบบเป็นสูตรที่แบบห้ามพลาดจริงๆนะคะสำหรับเลขติดบนต้องมีติดไว้นะคะถ้าทุกคนไม่มีเลขติดบนของแอดติดไว้เนี่ยโอกาสที่จะถูกก็คือน้อยมากเลยนะคะ ก็พยายามนะคะที่จะมาลงให้ทุกคนนะคะพยายามจริงๆแต่ก็ไม่ได้มานะคะเพราะว่าลงแค่ในกลุ่มนะคะเพราะว่าลงในกลุ่มก็ไม่ได้มาพูดคุยแบบนี้เนาะก็ลงเป็นภาพเป็นภาพได้เลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้เวลามากนะคะก็ลงแบบนี้เลยอันนี้คือคนในกลุ่มดับก็ทำให้นะคะแล้วก็จะมีตัวเด่นแบบนี้เหมือนที่แอดเคยลงให้ทุกคนนะคะ เนี่ยงวดก่อนที่แอดลงให้ทุกคนทุกคนจำได้ไหมงวด16เนี่ยอันนี้แอดลงให้อยู่เนาะน่าจะเป็น EP ที่1นะในงวดวันที่16เดือน9นี้เนาะเนี่ยมันออกอะไรนะทุกคน งวดก่อนออก1ไม่ใช่812ไหมบนอะ ใช่ไหม812แล้วเลขติดบนเราเข้าหรือเปล่าเนี่ยนี่ไงมาทั้ง1แล้วก็2เลยนะเนี่ย1แล้วก็2สำหรับเลขติดบนของเราตัวเจาะเข้าไหม12เนี่ยตัวเจาะเราก็เข้านะในงวดก่อนนะ12ใช่ไหมคะแล้วก็ตัวดับที่แอดทำให้สีแดงๆคือเลขดับเนาะแต่ว่าพวกนี้ก็เป็นกันไว้เผื่อวันพลาดเนาะก็เป็นดับเหมือนกันแต่แอดกันให้ทุกคนไว้นะคะเนี่ยกี่ชุดตรงเนี่ย21 22 23 24 25 25ชุดตรงเนาะที่แอดทำให้ในงวดก่อน ถ้าใครเคยดูแอดก็จะรู้สถิติของเลขติดบนอยู่แล้วคือลงให้ดูตลอดนะคะ นี่อันนี้งวดไหนเนี่ยแต่ว่ามาในหลักร้อยเนาะ นี่1กันยายนมาในหลักร้อยแล้วก็ย้อนให้ดูอีก อันนี้คือที่ลงให้ในช่อง YouTube ช่องนี้เนาะ อันนั้น1กันยายน16เดือน8เนี่ยผลออก782ใช่ไหมเนี่ยก็78ก็มาพ่วงมาทั้ง2ตัวเลยแต่ตัวเจาะน่าจะไม่เข้านะ82ใช่ไหม ตัวเจาะก็เข้านี่ นี่นะ เจาะในงวดก่อนนั้นก็เข้านะ82เห็นไหมพลาดยากมากเลยสำหรับเลขติดบนของแอดนะต้องมีติดไว้นะคะก็เน้นไปที่หลัก10หลักหน่วยนะคะหลักร้อยก็กันไว้แค่นั้นแต่เราเน้นที่10กับหน่วย เนี่ย เห็นไหมเข้ามาตลอดนะที่ออก453ก็มีนะเห็นไหม เนาะ453มีอีกไหมที่แอดลงให้ในแผ่นนี้ เนี่ย530ก็มาที่0เห็นไหมเลขติดบนแอดเนี่ยพลาดยากมากเลยนะในเจาะเข้า0330เนี่ย ก็ประมาณนี้เดี๋ยวแอดจะให้ดูก่อนว่ามีสูตรไหนที่เข้าบ้างเผื่อใครที่ชอบสูตรไหนเดี๋ยวแอดจะมาลงให้นะเผื่อมีเวลาก็ดูไว้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ ดูไว้ก่อนว่ามีสูตรไหนน่าจะเป็นไปได้น้องแมวนะคะ เดินไปเดินมานะคะตรงนี้ วันนี้ผลออกอะไรนะ202เหรอ ผล202นะคะผลที่ออกคือ202มาหามเลยนะคะ อ้าวอย่ามาเดินตรงนี้เดี๋ยวบังตัวเลข นี่นะ202ก็มาที่0นะหลัก10เนาะหลัก10นี่ เราเป็นตัวที่เน้นด้วยนะเนี่ยขีดดำๆ <laughs> ก็คือเอาให้สมาชิกดูว่าตัวเน้นแอดก็เลยขีดตรงนี้ให้นะคะ นะนี่ก็คือเลขดับก็คือดับอยู่ทุกตัวเลยนะว่าตัวเด่นเรามาเนี่ยเพราะฉะนั้นเลขดับก็เอาอยู่นะคะ มันมีสูตรไหนที่เข้าบ้างอะ เนี่ยปกติอันนี้จะลงให้ใน EP ที่2ใช่ไหมสำหรับเลขติดบน2สูตรคือสูตรเห็นผลและลีลาวดีเนี่ยมันเข้าหรือเปล่า เห็นผลกับลีลาวดี202อ่ะสูตรเห็นผลเนี่ยก็มาที่สูตรในหลัก10สูตรลีลาวดีมาที่2อ่ะมันไม่ชนกันจับประกบเนาะที่แอดบอกว่าถ้าไม่ชนให้จับประกบเนี่ยมันก็เข้ามาตลอดนะทุกคนเนี่ย2สูตรนี้เนาะ เนี่ยก็มีหลุด รอบเดียวเนี่ย อันนี้ก็เข้านะคะแต่ว่าไม่ชนนะก็จะไม่คิดถูก นี่ อันนี้ก็เข้าเดี๋ยวงวดหน้าก็จะเอาแบบนี้ลงอีกนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงใน YouTube ไหมนะอาจจะลงในกลุ่มแต่ว่าพยายามจะเอาเลขติดบนมาฝากทุกงวดนะคะถึงแอดไม่มีเวลาแอดจะพยายามเอาเลขติดบนมาให้ก่อนนะคะ นี่นะอีกแป๊บหนึ่งนะคะ มันมีสูตรไหนอีก อ่ะ ไฟก็กระพริบกระพริบเนี่ย อันนี้คือในกลุ่มที่แอดลงไปนะคะก็จะมีสูตรดอกหญ้ากับสูตรปลาดาวนะคะ นี่แอดลงไปถ้าไปดูสถิติได้นะคะพวกที่แอดลงในกลุ่มเนี่ยอยู่ในเพจนะเพจคำนวณแนวทางพารวยนะคะ search ไปดูนะคะในแอปสีฟ้าเนาะ ไปดูสถิติได้นะคะ แป๊บนึงนะคะกด น้องแมวไปเก็บ <laughs> เดี๋ยว วุ่นวายอีกนะคะ ต่อมานะคะ202นี่ใช่ไหมสูตรอะไรนี่ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นสูตรดอกหญ้าเนี่ยมา3ตัวเลยนะเนี่ย เนาะมาทุกหลักเลย อันนี้หลักร้อยกับหลักหน่วย2มา อ่ะโอเค2มา นี่เห็นไหม อันนี้คือสูตรดอกหญ้า ทุกคนก็สามารถนำสูตรใดสูตรหนึ่งไปเล่นได้เนาะ อย่างทุกคนชอบสูตรดอกหญ้าเนี่ยก็เอาแค่สูตรนี้ไปเล่นได้ หรือว่าทุกคนจะวัดใจนำ2สูตรจับชนกันนะคะ ทุกสูตรที่แอดลงลองเอามาเขียนแต่ละสูตรแต่ละสูตรแล้วก็ลองคัดเลือกดูนะคะว่าสูตรไหนเข้าบ่อยอย่างนี้นะคะ เราก็มาคัดเลือกเอานะคะ บางครั้งแอดอาจจะคัดให้ทุกคนผิดแต่ว่าสูตรมันก็คือเป็นสูตร เก่านะคะ สูตรดั้งเดิมเลยไม่ได้คิดใหม่เลยนะ เพราะว่า เวลาแค่จะมาหาทุกคนก็ยากแล้ว อันนี้เป็นสูตรเดิมๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตั้งแต่ ปี 65 มาเลยนะคะ ตั้งแต่ทำ YouTube ลงมาให้ทุกคนดูเนาะ เนี่ย นะคะ แต่ละสูตรนี้ก็คือ สูตรเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้แอดก็ฟาด 2002 ไปนะคะ ถ้าล่างไม่เบิ้ลก็มีโอกาสที่จะลุ้นต่อนะคะ แต่ว่ามาเบิ้ลแอดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะ อ่ะนี่มีอีกนะคะ ก็จะเป็นสูตรปลาดาวกับสูตร S1 นะคะ 202 อันนี้ที่ลงไปในกลุ่มนะคะ สูตรเนี่ยก็ลงในกลุ่มเช่นเดียวกันนะคะ ตัวชนไม่มานะคะแต่ ว่ามาในตัวประกบนะคะ ชุดประกบ 0220 นะคะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะ ทยอยมาลงให้แล้วกันนะคะ แต่ว่าในกลุ่มน่าจะได้ทุกสูตร ถ้าคนอยู่ในกลุ่มได้ทุกสูตรในนี้อยู่แล้วนะคะ คือแค่ถ่ายรูปลงเนาะมันก็ได้ อันนี้ สูตรมกรากับสูตรกุมภานะคะ 202มกราสูตรนี้หลุดเห็นไหมสูตรมันก็มีหลุดมีเข้า เดี๋ยวคิดว่า เดี๋ยวมันกลับมาเข้าเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสูตร มานานแล้วนะคะ มันน่าจะกลับเข้ามาเข้าอีกนะคะ นี่นะคะ ก็มาหนึ่งสูตรนะคะ นี่มีอีก เดี๋ยวนี้อาจจะลงเลขติดบนให้นะคะ เดี๋ยวรอดูใน EP ต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ เรามาดูพื้นฐานก่อนว่ามันมีสูตรไหนที่เข้าบ้าง ทุกคนจะได้จับตาไว้นะคะ เผื่อมีสูตรที่ทุกคนชอบนะคะ นี่ก็จะมีสูตรภูมิใจ1กับลีลาวดีนะคะ อันนี้ก็น่าจะซ้ำกันกับ แผ่นเมื่อกี้นะคะ แต่ก็เอามาประกบคู่กันนะคะ สูตรไหนเดินดีๆ เพื่อจะให้ตัวชนมันเหลือน้อยตัวนะคะ นะคะ นี่2ตัว เดี๋ยวเราก็ค่อยเนี่ยต่อไปในงวดถัดไปไอ้ก็จะมาเขียนด้านล่างอย่างนี้นะคะ ก็ถ่ายลงกลุ่มนะคะ แต่ว่ามาลง YouTube ก็ต้องมีเวลาลงมาให้นะคะ เอามาลงให้ อันนี้ ไม่ใช่ นี่มีสูตรนี้อีก นี่เห็นไหม อันนี้คือลงในกลุ่มนะ ทุกคนไปดูในเพจได้เนาะ เพจคำนวณแนวทางพารวยนะคะ แอปสีฟ้า อ่ะ นี่มาศูนย์ชน2ตัวนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ยก็น่าสนใจ อ่ะ อย่างเงี้ยก็น่าสนใจในงวดถัดไปนะคะ ก็รอดูตัวชน แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะชนตัวไหนนะ อันนี้ก็คือเป็นสูตรใบไม้กับสูตรดอกหญ้านะคะ ตั้งชื่อสูตรเพื่อจะหาง่ายๆเวลาเราหาสูตรเนาะ สูตรแอดก็มีเยอะเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ ดอกหญ้าเนี่ยก็มีเรื่อยๆเนาะ ดอกหญ้าทำไปแล้วนะ อันนี้คือสูตรพิกุลหลุด พิกุลหลุดไปนะ ตั้งแต่นี้มาเข้ายาวเลยนะ เพิ่งหลุดนะเนี่ย นะคะ 3ตัวอันนี้ไม่เข้านะคะ สูตรดอกหญ้านี่ก็ถือว่ายังไม่พลาดนะ ยังไม่พลาด สูตรดอกหญ้า พิชิตกับดอกหญ้าเหมือนกัน พิชิตหลุดก็เหลือแค่ดอกหญ้าเหมือนสูตรเมื่อกี้นี้นะคะ ทำให้ตัวชนไม่เข้านะคะ ถ้าตัวชนมันมาตัวประกบก็จะไม่มานะคะ คือตัวรองนะคะ ตัวประกบก็จะเป็นตัวรองไปนะคะ มีสูตรไหนอีก นี่ สูตรต่อเนื่องก็เป็นสูตรประจำช่องของเราเหมือนกันนะคะ สูตรต่อเนื่องนี่ก็คืออยู่นานมากนะคะ สูตรต่อเนื่องกับเดินดีนะก็จะเป็นสูตรที่ แอดลงให้บ่อยๆนะคะ นี่ตัวชนไม่มาแต่ตัวประกบมานะคะ นี่นะ อันนี้เป็นสูตรใบไม้กับสูตรต่อเนื่องจับประกบกันนะคะ ตัวชนไม่มา มีอีกไหม แล้วก็มีสูตรนี้จะเป็นสูตรใบไม้กับสูตรมัดใจ2นะคะ นี่ ยับเยินแล้วนะ ทุกคนดูจากนี้เห็นไหม หัวข้อแอดยังเขียนไว้เลย มันก็นานอยู่นะ กว่าจะมาถึงงวดนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็ข้อ2ตัว อันนี้ก็ปิดไว้นะคะ ทุกคนเนี่ย อันนี้ก็ขีดอย่างนี้ก็คือตัวชนไม่เข้านะ ก็จะมาในคู่ประกบนะคะ คู่ประกบก็ขีดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าข้อนี้ขีด คู่ประกบนะคะ 2002 มีตัวไหนอีกนะคะ ที่แอดลงให้ แบบนี้แอดลงในกลุ่มนะคะ แบบทั้งหมดเลยเนี่ย แอดลงในกลุ่ม แต่ว่ามีอันไหนที่แอดมีเวลาก็จะมาลงให้ทุกคน แต่สัญญาว่าน่าจะมาลงแบบเลขติดบนให้ทุกคนก่อน เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่ควรมีนะคะ ในแต่ละงวดนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เนาะ แบบนี้ อ่ะ นะคะ ประมาณนี้เลย เลขติดบนนะคะคือทุกคนเอาเลขติดบนด้านบนเนี่ยไป จับคู่กับตัวที่ทุกคนชอบได้เลยเนาะอันนี้คือจะเป็นตัวที่แอดชอบและแอดก็จับให้ทุกคนเนาะ ก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณา เอาอย่างนั้นวันนี้ได้ลงแล้วแล้วก็อีก EP หน้าเดี๋ยวแอดมาลงเป็นเลขติดบนให้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวแอดเนี่ยลงไปนี้แอดก็จะไป ทำสูตรก่อนนะคะพอทำสูตรแล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่นะก็ลงให้ทุกคนเลยนะคะ จะได้ต่องวดเลยเผื่อใครแบบว่าลอตเตอรี่มาแล้วจะได้ไปหาจับเลือกจับเลือกซื้อนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะ ดูกติกาใต้คอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าทุกคนจะสั่งซื้อสมุดเก็บสูตรก็ได้นะคะ เดี๋ยวทักไปใน LINE แอดเนาะด้านล่างเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบนะคะ ทุกคนคะสอบถามต่างๆกับแอดมินได้เลยนะคะสำหรับแอดเดี๋ยวแอดก็จะเอาสูตรมาลงให้ทุกคนละกันนะคะ ทุกคนคะโอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากสำหรับใครที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ